สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวดินน้ำมันขัดสี ให้ท่านผู้ชมได้ดูว่า ขัดออกจริงหรือเปล่า นะครับคราบไคลคราบสีคราบยางไม้ นะครับ แล้วก็พวก คราบขี้นกคราบอะไรเนี่ยสามารถขัดออกได้ ตรงนี้นะครับเป็นบริเวณ ซุ้มล้อ โป่งล้อของ Toyota Fortuner นะครับนี่ดู นะครับ บริเวณนี้ นะครับ บริเวณนี้ นะครับ ดูไม่ออก นะครับเดี๋ยว นะครับไม่มีออก เดี๋ยวเราจะใช้ดินน้ำมัน ขัดสี เจ้าตัวนี้ นะครับ มีขายอยู่ที่NU SHOP นะครับ สนใจติดต่อสอบถามได้ เดี๋ยวเราลองดูว่าขัดออกจริงหรือเปล่า นะครับ อันนี้ นี่ครับดินน้ำมันเราเตรียมไว้ ก่อนใช้ก็ให้นวดก่อน นวดให้แบๆนะครับ แล้วก็ จุ่มน้ำยา คือจริงสิ่งสำคัญคือต้องเปียกตลอดนะครับ จะให้แห้งไม่ได้ นี่ครับ นี่ครับ บริเวณนี้ บริเวณนี้ ครับ ตัวนี้จะเป็นละอองสีน้ำมัน นะครับ เป็นสีทาบ้าน นี่ครับ ดูคราบไคลที่ออกมา นี่ไม่ใช่สีรถนะครับ นี่คือคราบไคล ของรถ ที่ติดอยู่ นะครับ จุ่มน้ำยาไปเรื่อยๆขยี้ นะครับ อย่าให้ดินน้ำมันแห้งนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวดินน้ำมันมันจะเป็นไข นี่ เราจะมาลองล้างดู นี่ครับเบื้องต้นก่อน นี่ครับ บริเวณนี้ เกลี้ยง นะครับ สีไหม้เลย สะอาดเอี่ยมอ่อง สนใจติดต่อสอบถามได้นะครับNU SHOP ก้อนละ390 บาทนะครับ สวัสดีครับ